ปาดแกงเห็ดสุกแล้วพี่น้อง แล้วก็มักม่วงสุกแล้วก็ตำแจ่วน้ำไม้ส้ม
ผักม่วงแล้วก็แจ่ว แจ่วไม่จบ
สามอย่าง
พูนตัวละ
บอก
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอฟซีเบิร์ดทุกท่านเด้ออยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็สิกินข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าจนสิเพนพี่น้องเอ้ย
ทุกคนเขามาไม่กันออก เราใหญ่คือกัน ถ้าเป็นยาเจ้าพูดนี่เคยได้เห็ดปวก แต่เขาหลดเอามาขายแล้ว
ป้านนี้เฒ่าแม่กับอันเอื้อยสนีป่าเพิ่นยังบ่มาแต่ป่าอยู่พี่น้อง
แต่อันเห็ดปวกกันยังเดินหาอัน
เพิ่นคือสิไปพุ่นแหละเสียหญ้ามันหญ้าหยังเพิ่นพุ่นแหละจักหน่อยพุ่นแหละจังสิมาเนาะ
ดอกกาเนี่ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
เฮาก็กินก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมามากินแกงเห็ดห่อนๆปะลูกเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มะม่วงซุปของของหวาน
แซ่บน้อยมาหมดสุด
แกงเห็ดฮ้อนๆนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็มีน้องตาลมาร่วมพาข้าวนำมื้อนี้
อย่าว่าเอาลายเส้นพาเฮ็ดในหลักมาปลา ตานตานเอ้
<laughs> แต่ละมื้อเท่านำ
ยตานเอ้ย
แล้วแต่อาเยิมของเท่าว่าสิเข้ามายามใดเนาะ
อ่า
มีแต่จงแนวกินไว้ให้แล้วก็พอ กินคนละเถื่อกันมื้อนี้เท่าเข้ามาพอดีเลย มาพี่น้องมากินนำกันเนาะ
ฟัง
โอ้โห
ตานเอ้
ยังมาทางนั้น
ยตานเอ้ยก็มาปลาเจ้าเซ้ย
สบายดีพี่น้อง
ทำไปผู้เดียวอัน
ไปปลากันอยู่ไส
ไล่ตาเนาะห้องแม่มาเฮ็ดไปพ่อป้าอัน
บนไปบน
อืม
โอ้
ป้าอยู่ว่าบ้านเขาไปเฮ็ดปวงมันจะยังไง
ยพี่น้อง
เออ
เขาแหละ
อื
โอ
เขาหา
้
ม
เป็นแล้วครับอะไรนะ
อืม
ไอ้หาหกดอกดอก มันจะยังไงแล้วล่ะสมบูรณ์บ่เมินทำไมป่วยเหงามันป้อน
อืม อื ม
สำหรับไดโนเสาร์สำหรับเสาไฟฟ้า
พี่น้องหวานหวาน แซ่บอะไร
อืม
จังสิเลย
ไปได้บ่ผ่านเยอะ
อืม
ไปผู้เดียวแบบแค่แน่มาไปนำมันซุบซับซุบซับแหลนหนาแหลนลังเลย
ทานบ้านผู้ตลาดแบบก็
อืม
เรื่องรถเรื่องนั่น เรื่องนี้กัน
อืม
อืม แซ่บนะมันหวานดีเนาะ
อืม
ดอกจูมสิวานกับดอกบานเนาะ
แม่น โอ้ยขาบางใหญ่ ยำกดๆพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเด้อมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
น้องทุกก็มี รุ่นปอดอีกล่ะ
เห็นแบบมาเห็นไก่เงี้ยนพี่น้องไงหาจนเมื่อย
ลูกมา
เห็นแบบมาเห็นไก่บ้าน
อะไรไป น้ำแม่
อืมเพชรลงมา
ถ้ากระมองซุกของเอาบ่กันบ่ ฮะ
จนหอดหน้าเนื้อเพลแต่ กุมารอืมโคกมาผิดเลย
อืมคือคน
อืม
หน้าน่ะชาวทูน หน้าแม่ทูนโคกมาผิด
เสือข้างแล้ว เสียงเสือข้าง ม่วงซุกก็มีพี่น้องเอ้ยงามม่วงซุก
แม่งานในหมองลาย วันที่สามก็จะบุญพระเวท บ้านหนองบัวทา
อืม
หึ
จะไปเฮ็ดบังไพ่บ่เป็น
เฮ็ด
เฮ็ดบ่
พอดีไก่กับเพื่อนแล้วล่ะ เป็นบอกพาย
บ่
ผมเป็นน้องนาปัง บ้านหนองบัว
อืม
อืมอืมแม่นกับตลาดกับไก่ก่อนเนาะ
อืมบริการ
วิทย์ครัวหน่อยเดียวเลยขี่รถโผล่มา
มา
แม่นโตก็เฮ็ดกับปอขับพุ่นซื้อซีนไว้เตรียมจะไปกิน
บ่ยากนะสำหรับ
มันก็ทำบ้านเดียวแล้วเนาะ
สำหรับตัวบ่ยาก
อืม เฮ็ดกับพุ่นแซ่บๆจะไปกิน
แม่น
บุญน้องบัวพี่น้องเอ้ยจักมื้ออะไรก็ยังยังยังโดนอยู่ดอกเนาะ
วันที่สาม
อืม
สิ้นเดือนนี้
อืม เป็นเดือนนี้ ยังวะ
กินน่ะ
การที่คนเฮามักลิ้นมักเที่ยว
เออ
มันก็เป็นแบบว่าความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นว่าเออผู้หญิงมักลิ้นมักเที่ยวแล้วสิเพแบบ หยังก็เซเพคู่คนอันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
คิดคนละอย่างกัน คิด
อันนั้นมันก็ขึ้นกับคนเนาะ คือน้องนาดเองยอมรับเลยว่าตัวเองน่ะมักลิ้นมักเที่ยวพี่น้องเอ้ยมัก
นี่ได้ไหมเอาตอนเย็น
แม่น
ลิ้น
มันบอกเพชรดอก
เป็นน้องคำมีพัวกับมักเล่นมักเที่ยวคือกัน
เอาเฉพาะมา
มาเขาน้ำ
เฮาก็คุยกัน
อยากไปบ่
เขาน้ำ
เข้าใจกัน
ไปอยาก
อืม
พี่น้องเอ้ย
ไปบ่ตัวแต่งตัว
โอ้ไปมันไปไหนไปไหน
คือผัวเพิ่นละไปเรื่อยๆบ่
มา
หากไปเฮ็ดงานเหตุการณ์เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปร้องเพลงไปเลยรถแห่เพิ่นก็ไป
แม่น คนมักม่วน
อืม เพิ่นส่งมาให้ก็ก็จะมักเพาะนะคนมันพุงโอ้ยแล้วน้องศิลป์เราเต้นว่าสั่น
อืม
ผู้เฒ่าก็เหมือนอายุเพ่งเพ่งตัวเลข
ยังก็ไปแต่งอัน
อืม
ไปแต่งอันเฮ็ดงานดองก็จัดจัดดอกไม้ใช่บ่
แม่น
อยู่เซนวนเพราะว่าเพิ่นว่าลืมมันลืมกล่องอันที่ว่าใส่ซองบัตรเชิญนะ
บ่เชิญ เพิ่มให้เขาเจ้าส่งมาให้
นายผ้าขาวก็สิขาตอน แม่ใหญ่จื้นกับอันเอื้อยสนีป่าแล้วก็พ่อน้องอเนยเด้อพี่น้องเด้อ พวกเพิ่นบ่อยู่เนาะ แบ่งให้กินทีหลังพี่น้องเอ้ย
แม่น
คนตลกบ่อยู่
จะหัวเลยเนาะ
มันยื่นไป
มาป่าเอ้ย ดุยดุยได้มาได้มาดุยไปดุยกันแล่นสลัดสลัดเลย
อืมไปนั่นไปไหนเลย
อยู่ใจมานี่เออ
ไปไหนจะมาเมื่อเมื่อบ้านควงอะไรเนี่ย
อืม
ได้ลอยจะหัว
เมื่อบ่ เมื่อเลยน้ำจีบม
ไปก็น้ำตาลพี่น้องไปละหาเห็ดกับน้ำตาลหลักมา
เมื่อบ่ มากันบ่แม่
กินไปกินที่ไปกันที่กัน
ปะ
ไปคนละทาง
นิกกี้แก้มบุ๋มมื้อนี่แหละไปขายเฮ็ดอยู่บ่น้องหรือว่าอะไร
พักเลย
ไปขายเมื่อวานจักเบิดบ่เบิดพี่น้องเอ้ยสองคนไปขายเฮ็ด
อืม อื
อืม
ม
น้องพี่น้อง
แม่เจ้าไปหาเห็ดกับแม่ ยามนี้ก็วายเนาะ
อืม
วายกำลังเป็นหยอดเลย
ยำนี้
อืม
อืมสิพาคนแบบ
จักมื้อจังไปคุยวายมาแกง
มันเป็นหยอดใหญ่ๆแล้วยามหมอเขาเคยไป
แกงใส่ไก่เลย
อืม
อ่า
ขุดหมวนก็ดอกวายอยากไปเด้
อืมเอาเด้อ
มันดอกจูมเนี่ยมันเลอะ
อืมเอาละ ไปนะแม่ไปขุดวาย นี่ก็คือเสียมหน่อยนะ เนาะ
เด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แก้วน้ำไม้ส้มน่ะบ่ได้กินแต่โดนแล้วเด้
เนาะ
เฮ็ดหามาให้ไว้เห็ดกินยำนา
แซ่บเลยอืมมา
ยำนาตำนะคือว่าแซ่บแซ่บปิ้งเขียด
นอนนั่งค้าวได้เลยนะ
ส่วนเอาลูกมาหาทางเซ่อยู่
เราสำคัญเลย ไม้ไผ่มันมันตกน้ำแล้วมันโปกไหวนะ
มาใช่
ในขางหวย ตึกไปเอานอกไหนตึก
อุ้ย อันนั้นตื่น
อยู่อู่หวยไว้ให้ตึกขึ้นไปเอา
ทั้งเพื่อนพวก
อ่ะ
ไปหามันปีนโต๊ะผมบ่
เอามาแล้วมากินใหม่ฮะ
ไปไปลูกแล่น ทั้งเพื่อนทั้งเพื่อน
ให้น้องตันไปเอานอกพี่น้องเอ้ย
เนี่ยปีนโต๊ะอู่
ปลาไว้ที่โทรศัพท์
แม่เหรอ
ว้าว
บ่มันบ่เป็นดอกมันหายนะมันหายคนได้ยินมันบ่เห็นคน
อืม
เป็นโหตามลูกเพิ่น
อืม
มุมครับมุมครับ
กินขาน้องตาล ยังวันหลายหลายเพราะว่ามักม่วงสุกเนาะ
งามหมดสุก
แม่น ยังมักม่วงสุกจังหน่อยกะมันบ่แถวคลองเลย มักม่วงหลายหลายเลยนะ
เออเออเออแม่เฮ็ดให้แม่เฮ็ดให้
ก็หมอต้มน้ำเขาใหญ่กว่าบ้าน
บ่มีสัญญาณ
อืม
อืม
เอาละ
อืม
ลงมาลงมา
กินอยู่บ้าง
โอ้คิวเพิ่นหายแม่เพิ่นบ่อยู่
ถ้ามันไปส่งมันไม่จืดคือได้ยินเสียงอัน
มาบ่
ไปจอยคือสิหิวข้าวแห้งบ่ปากบ่ติงเด้อเรา
กินกิน
หนึ่งหิวข้าว
แม่นแล้ว
กินกินพอยับเข้ายับเข้านะพ่อ
เด้อพ่อ ม่วงกินแล้วมันกับข้าว
นาที
อืม
หมวงซุปก็กินในเด้อมีวิตามิน
นอนขักเลยนะ
อืม
กินของหวานๆไปนำ
เอ
ม่วงสู้กับข้าวนี่ก็แล้ว
อมาไปเบิ่งก่อนเด้อ
มาเลยบ่เออมากินข้าวหิมะหิมะ
ยายยายมากินข้าวกำลังแกงเห็ดสุกมามา
หิวข้าวได้เมื่อยแล้วค่ะ
มามา ดุย
แม่ชื่อหิวข้าวแล้วบ่ลุงลูก
อย่างไปค้าสิล่าปุ้ยเอาอย่างตั้งแต่
เอิ้นป้าสนีมากินข้าวบ่ลูกโอ้ยป้าสนีหายแล้วเฮ้ยๆแล้วพวก
อืม
เออมายายมากินข้าวลูกมา
มามา
กินข้าวแม่มามา
อืม ข้าวอัน ข้าวกินเพิ่น แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
อืม อืมอืมอืม
แกงเห็ดบ่
ของปลาลุงบ่เฮ็ดลูก เปิดกินแล้วพอ คือมีอะไรจะเอา
เอายาแล้วพอ
อืม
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 ไปกับยาบ่ได้ยังเท่าแม่แม่เนยสองคนพี่น้อง
อืม
เขาจะเอาลูกเตะเข้าไปบัดนี้
แซ่บปลาลุงอ่ะ
แม่จื้นเพิ่นยังเมื่อยยังมากินบ่ได้พักผ่อน
แม่ร่มเรียนแตงมันเอามาตลาดเขาเอามาให้ผมรถตู้เนี่ย แตงมาใส่เป็นเนื้อ
ของปลาลุงแล้วลูกมาเอา เพิ่นว่าตัดสินหน่อยให้หลาได้
มาสบายดีป่ะลุงงามๆก่อนมามามา
มาลูกหลานเห็นไหม
อืม
ยังลูกหลาน เออเตี้ยงหลานแหละตามหัวหัวนู่ตลอด
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนายก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง